ตอนที่ สิบห้า ประชุม นี่เขาคิดจะประชุมกันกี่โมงเนี่ย เสียงโวยวายจากชายหนุ่มผมดำตาเดียวท่าทางน่ากลัว ดังขึ้นท่ามกลางเสียงจอแจของคนที่นั่งรอการประชุมอยู่ในห้องประชุมย่อยแห่งหนึ่งของป้อมอัศวิน นายเคยรู้ตัวบ้างไหมว่าเป็นคนที่มีความอดทนต่ำขนาดไหน คริส เสียงร้องค้านดังจากชายหนุ่มผมทองอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆ ท่าทางของเขาสบายๆ บ่งบอกถึงความเป็นตัวของตัวเองไม่เคยกลัวใคร เขาคือแจ็คเดอะไพเรตผู้ห้าวหาญของป้อมอัศวิน นั่นสินะคริส การวางแผนกำหนดหมากตัวเดินน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกนะ เอ็ดเวิร์ดเดอะพรีสต์แห่งกิลดิเรก เสริมอีกแรง เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ดูจะสุภาพอย่างหาได้ยากคนหนึ่งของป้อมอัศวินแห่งนี้ ผมสีทองผิวขาวและแว่นสายตาทำให้เขาดูเป็นเด็กดีทีเดียว ยังต้องประชุมกันอะไรกันอีก ตำแหน่งคิงมันต้องยกให้ฉันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ คริสว่าพร้อมหัวเราะชอบใจ ควีนก็ต้องเลือกสวยๆหน่อยอย่างเออ เจ้าหญิงเรนอน แล้วพระราชาคนนี้ก็จะได้บุกขย้ำศัตรูให้สาแก่ใจ ว่าเอง ตัวเองก็ชักคึกคักเอง อดใจไม่อยู่แล้วเว้ย ใครเขาจะเอาพระราชาไปตะลุยข้าศึก เฟรินแทรกขึ้นอย่างอดปากหาเรื่องไม่อยู่ ยกน้ำชามาจิบแล้วเหลือบไปมองคนที่ภายนอกดูน่ากลัวแต่ภายในน่าคบ คริสตันเดอร์ The Warrior of Night คนนั้นอย่างขำๆ ชายคนนั้นชะงักหันมามองเฟรินทันควันเหมือนกัน ดวงหน้าเริ่มชักครุ่นคิด นายหมายความว่าไง คริส นายรู้ไหมว่าทำไมในเกมหมาก พระราชาถึงสำคัญนัก เพราะว่าพระราชาตายเกมก็จบคือแพ้ ดังนั้นแน่อยู่แล้วว่าคนที่เล่นหมากเป็นสักหน่อย ไม่มีทางเอาพระราชาไปตะลุยกับใครเขาหรอก ถึงจะให้ตะลุยสู้จริงๆ ตัวที่สู้มากที่สุดก็เห็นจะเป็นเจ้าเบี้ยธรรมดานี่แหละ เบี้ย คริสทวนคำท่าทางคิดไปคิดมาชักไม่อยากเชื่อ ก่อนจะหันไปทางเอ็ดเวิร์ดเพื่อนร่วมกลุ่ม จริงของเฟรินคริส ถ้านายได้เป็นตัวคิงจริง สงสัยคงถูกสั่งโยกหลบไปหลบมาเท่านั้นเอง เอ็ดเวิร์ดหัวเราะแล้วหัวเราะเบาๆ คราวนี้คนคิดอยากเป็นคิงเริ่มลังเลเปลี่ยนใจพูดอุบอิบ งั้นฉันไม่เป็นคิงอะไรนั้นแล้ว ยกให้นายคาโรนั่นเป็นไปก็แล้วกัน เฟรินฟังแล้วหัวเราะกาก ให้คริสหันมาแยกเขี้ยวใส่ ก่อนจะพลอยหัวเราะตามไปด้วย แล้วทันใดประตูก็เปิดกว้างออก เจ้าหญิงมาทินดา เจ้าหญิงเรนอน เจ้าชายคาโร ก้าวเข้ามาด้วยมาดแห่งอำนาจ และความเป็นผู้นำอย่างที่เฟรินเติมต่อท้ายไปว่า น่ากระทืบ ฉันละอยากจะรู้นักว่าเขาจะวางหมากของเขายังไง เสียงของเฟรินทำเอาบุรุษหนุ่มอีกคนที่นั่งอยู่ข้างๆ หันมามองด้วยนัยน์ตาที่มีประกายประหลาด เฟรินหันไปสบตาแล้วขยับรอยยิ้ม นายคนนี้เขาจำได้กัสโทนิยา The Prince of Guildere เพื่อนสนิทที่มาด้วยกันกับเอ็ดเวิร์ด แต่เป็นพวกรักสันโดษไม่ค่อยยุ่งกับใคร ทำตัวไม่ค่อยโดดเด่น แต่ที่จำได้ขึ้นใจที่สุดน่าจะเป็นฝีมือดาบ นายคนนี้ฝีมือดาบยอดเยี่ยมไม่สมกับรูปร่างผอมบางอย่างกับผู้หญิงนั่น ที่พูดหมายความว่านายมีแผนของนายอยู่ในใจ คำพูดเหมือนจี้ใจดำที่ทำเอาเฟรินยิ้ม แผนจริงจังอะไรนะไม่มีหรอก ฉันมันก็แค่ขโมยนี่นา เฟรินท้วง ก่อนจะกวาดสายตาไปมองคนอื่นๆในห้อง ส่วนใหญ่ในห้องก็ดูให้ความสนใจกับการประชุมครั้งนี้ แม้แต่คิวที่ขาเจ็บ ซึ่งก็ยังคงลงเป็นตัวสำรองทั้งยังกระโปกกระเพกมานั่งอยู่ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็มีอีกสี่คนในห้องที่เฟรินต้องหมายหัวเอาไว้อย่างสนใจ สองคนแรกเอาแต่นอน นอนเก่งซะยิ่งกว่าใคร คือ เดธ ไฟเออร์แห่งซาเรส กับซอโร บอลวิน สองคนนี้ประเมินกำลังและฝีมือไม่ออก แต่มันก็ชวนน่าสนใจว่าผู้บัญชาการการรบครั้งนี้จะเอาพวกเขาไปวางไว้ตำแหน่งอะไร สองคนถัดมาคือเจ้าชายอาซูราแห่งซาเรส กับโคลอาร์มสตรอง บิชอปแห่งกิลเดเร สองผู้ชื่นชอบการกินและการเล่น พลังรับรองมีเหลือเฟือถ้ามีให้กินตลอดเวลา แต่ฝีมือยังยากต่อการคาดเดา แน่นอนถ้ามีตำแหน่งผู้รักษาเสบียง คงต้องยกให้คู่นี้ ทันใดเสียงเจ้าหญิงเรนอนผู้แสนสวยที่สุดแห่งป้อมอัศวิน ก็เอ่ยขึ้นในที่สุด ก่อนอื่นเลย ขอให้รีบแจกชีตนี้คนละใบ ในนี้ทั้งหมดเป็นรายละเอียดของตำแหน่งผู้เล่นที่ฉัน เจ้าหญิงมาทินดาและเจ้าชายคาโรช่วยกันคิด ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ยกมือขึ้นถามได้ เฟรินรับชีตแจกและโยกเก้าอี้ไปพิงกับพนักเก้าอี้ตัวด้านหลัง เอกเขนกอ่านรายละเอียดอย่างไม่ใส่ใจ ในตาสีน้ำตาลกวาดมองรายชื่อกับตำแหน่งต่างๆ แล้วรอยยิ้มก็ขยับขึ้นบางๆ เบี้ย แปดตัว เฟริน ซีบิล กัส เอ็ดเวิร์ด แจ็ค โร นิก ซอโร เรือ สอง คริส โคล ม้าสอง เดส ทิวเดอร์ บิชอป สอง แองเจลิน่า อาซูรา ควีน มาทิดา คิง คาโร ผู้เดินหมากเรนอนตัวสำรอง คิว เอาเจ้าคาโลไปเป็นคิงโง่แท้ๆ เฟรินบ่นพึมพำและหัวเราะ แต่คำพึมพำของมันก็ยังทำให้เจ้าตัวที่ถูกเรียกได้ยินจนถึงในตาคมๆปราดมองฉับ คนทั้งห้องถึงกับหันไปมองเขาเป็นตาเดียว เฟรินหัวเราะเจื่อนก่อนยกมือยอมแพ้ ฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง ประชุมต่อประชุมต่ออย่าสนใจฉัน นายนี่ปากไม่เคยสงบจริงๆเลยแฮะ คิวกระซิบข้างๆ เฟรินหรี่ตาต่อเสียงนินทา ฉันแค่พูดตามจริงแต่ไม่มีใครชอบก็เท่านั้นเอง ไอ้ตำแหน่งเนี่ยเขาเรียกว่าแต่งตั้งตามยศ พวกเจ้าชายบิชอปวอริเออร์ก็ได้ตำแหน่งเจ๋งๆไป ส่วนพวกที่เหลือก็รับบทเป็นเบี้ยให้เขาเดิน ไอ้คนกำหนดตำแหน่งเนี่ยตรงนี้มีปัญหาแง่งๆ แต่ไอ้ที่แย่ที่สุดคือตำแหน่งของไอ้หมอนั่น คาโล ไอ้หมอนั่นน่ะ เป็นคิงฆ่าตัวตายแท้ๆ เสียงเฟรินพยายามกดให้เบาแสนเบา ขณะที่ในตาสีน้ำตาลยังพราวริกไปด้วยอารมณ์ขัน อย่างคงมีแต่เจ้าตัวที่เข้าใจ ตามรายละเอียดที่แจกไปใครมีปัญหาอะไรอีกไหม เจ้าหญิงในตาสีเขียวมาทินดาเอ่ยด้วยเสียงดัง แต่ทุกอย่างยังคงเงียบสงบ นอกจากเฟรินขยับตัวเข้าไปใกล้คิวจนชิดแล้ว พึมพำตามนิสัยที่อดไม่อยู่ ดุขนาดนั้นใครจะกล้าถามอะไร ฉันละอิจฉานายจริงๆคิว ขานายนี่หักได้จังหวะเหลือเกิน เป็นฉันหน่อยไม่ได้ ไม่ต้องเสี่ยงตายลงสนามรบแถมได้นั่งข้างๆเจ้าหญิงเรนอนคนงาม เฟรินเดอบาโร มาทิลดาเรียกด้วยเสียงอันดัง นายมีอะไรอยากจะพูดก็พูดออกมาตรงๆ อย่ามัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง กระซิบกระซาบ เป็นลูกผู้ชายก็ให้มันเปิดเผยจริงใจหน่อย เปิดเผยจริงใจ เฟรินทวนแล้วยิ้มกว้างก่อนแหย่เข้าไปอีก จะใช่จะให้ฉันออกความเห็น ในตาสีน้ำตาลของเจ้าตัวยุ่งแห่งป้อมอัศวิน เริ่มพาวระริกก่อนจะโพลงเข้าว่า ถ้ายอมถอนตำแหน่งเจ้าชายคนเก่งแห่งคาโนวาลลงจากคิง ฉันจะยอมออกความเห็นให้ก็ได้ โครม มาทิดาตบโต๊ะลั่น ดวงหน้าของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ นี่มันไม่ใช่เวลามาชิงดีชิงเด่นทะเลาะกันด้วยเรื่องไร้สาระ ถ้าเธอไม่คิดจะช่วยแล้วก็ ก็เชิญออกจากห้องไปได้ ตำแหน่งของเธอชัดเจนอยู่แล้ว เตรียมตัวให้พร้อมกับตำแหน่งเบี้ยของเธอก็แล้วกัน จำไว้ว่าต่อไปนี้ทุกวันหกโมงเย็นหลังเลิกเรียน ทุกคนที่อยู่ในตำแหน่งเบี้ย จะมีการซ้อมพิเศษจากอาจารย์ลาเวนชมาร์เกอร์ ซึ่งฉันได้ขอร้องให้อาจารย์มาช่วยฝึกเวทให้เราเป็นพิเศษ ดังนั้นขอให้มาตรงเวลาด้วย เฟรินชะงักเพียงเล็กน้อย ดวงหน้าที่ดูดียังคงเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มน้อยๆ ขณะที่เลิกคิ้วขึ้นนิดหน่อยเมื่อนึกถึงอาจารย์ลาเวนชมัก อาจารย์วิชาดาบคนนั้นมันทำให้อยากสวนออกไปเหลือเกินว่า ถ้าตำแหน่งเบี้ยทุกคนเป็นหญิง ล้วนไอการฝึกลับนี่มันอาจจะได้ผลขึ้นมาบ้างหรอก แต่สถานการณ์ตึงเครียดตรงหน้าเจ้าตัวได้แต่เก็บความขบขันไว้ในใจก็เท่านั้น คิว นายว่าฉันทำไปเกินไปหน่อยหรือเปล่า เฟรินกระซิบกับเพื่อนที่นอนคุยอยู่ด้วยกันบนเตียง ขณะที่ทอดสายตาบุ้ยใบ้ไปยังคนร่วมห้องอีกคน ที่ยังคงนั่งทำอะไรคนเดียวอยู่บนโต๊ะถัดออกไป การประชุมเลิกแล้วแม้ค่อนข้างจะน่าเบื่อเต็มที แต่มันก็ปลุกไฟให้คนหลายคนรู้สึกคึกคัก กับการแข่งขันไม่ใช่น้อย แม้ว่าบรรยากาศดีๆจะถูกเจ้าตัวปัญหาทำลายไปซ้ำไม่น้อยในตอนต้น แล้วนายคิดว่ายังไงล่ะ คนถูกทักว่า ในตาสีม่วงมีประกายรู้ทัน ข้าว่าท่านทำเกินไปหน่อยจริงๆ ท่านน่ะ เสียมารยาทตั้งแต่ที่โต๊ะอาหารมื้อเที่ยงแล้ว แถมตอนประชุมยังคิดจะไปปลดตำแหน่งของท่านคาโรออกจากคิงอีก นี่มันเหมือนกับไปประกาศว่าท่านคาโรไม่มีคุณสมบัติเป็นพระราชา ท่านรู้ความผิดของตัวเองหรือเปล่า เสียงจากเจ้าตัวเล็กที่นั่งอยู่บนหัวเตียง ฉันไม่ได้ตั้งใจจะหมายความอย่างนั้นนี่เจ้ากวาง ความจริงฉันหมายความว่าเขาเก่งเกินไปที่จะเก็บเอาไว้ในตำแหน่งคิงต่างหากล่ะ เฟรินแก้ตัว แต่ท่านไม่ได้พูดแบบนี้นี่ตอนนั้น โกดมว่า นายก็รู้ว่าฉันเป็นคนพูดไม่เก่ง เฟรินเถียง ถึงจะไม่ได้ตั้งใจแต่มันก็ทำลายเกียรติและศักดิ์ศรีของเขาไปแล้วล่ะ โกดมยังคงเทศนาต่อ ศักดิ์ศรีมันสำคัญสักแค่ไหนเชียว เฟรินแย้ง สำหรับราชนิกูลศักดิ์ศรีสำคัญกว่าชีวิต ฆ่าได้หยามไม่ได้ ไม่เคยได้ยินหรอ โกดมเถียง ฆ่าได้หยามไม่ได้ เฟรินทวน ใช่ โธ่ ก็ฉันไม่รู้ว่าศักดิ์ศรีขี้ม้านั่นมันจะสำคัญกับเขาถึงขนาดนั้น โกดม ฉันขอโทษ ไม่ได้ยิน โกดมว่า ฉันบอกว่าฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ได้ยินไหม น้ำเสียงเฟรินตะโกนดังขึ้น ขณะที่คิวกลั้นหัวเราะ ไม่ได้ แต่ไม่ทันที่โกดมจะเอ่ย เสียงหนึ่งก็ขัดซะก่อน เลิกเล่นละครลิงของนายสักที หนวกหู เสียงเรียบๆดังจากเจ้าชายคาโนวา ไปเอาคทาผุๆของนายมา เดี๋ยวเอาวงนี้ปิดรอยทับรอยร้าว คงจะอายุยืนได้อีกสักเดือนสองเดือน นายไม่โกรธฉัน เฟรินว่าอย่างเริ่มมีชีวิตชวา ในตาเริ่มพราวระรับ คทา คาโลเปรยเสียงเข้ม คทา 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 เฟรินว่าด้วยเสียงกลั้วหัวเราะก่อนจะกระโดดลงจากเตียงไปคว้าคทาส่งให้ แล้วหันไปลากคิวมานั่งที่โต๊ะด้วยกัน แล้วว่าต่อไปในฐานะคนปากไม่สงบ นายไม่โกรธก็ดีแล้ว ฉันว่าตอนนี้สถานการณ์ของเราไม่สู้ดีจริงไหม ยังไงรวมพลังไว้ก่อนเป็นดีที่สุด เรามาพูดกันถึงเรื่อง เฟรินว่าถึงตอนนี้กลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ไอ้คนที่มันทำเอาคิวขาหัก ทำเอาฉันเกือบต้องไปเฝ้ายมพบาลดีกว่า คาโลนายมีความเห็นยังไง อาจเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของบารามอส ไม่ก็ พวกที่คิดอยากตัดกำลังป้อมอัศวิน ก่อนเกมหมากกระดานเกียรติยศ คาโลกล่าว ในตาคู่สีฟ้ามีแววประกายวาววับก่อนจะสงบลง ถ้ามันคิดจะตัดกำลังป้อมอัศวิน มันบุกเข้าหานายไม่ดีกว่าเหรอ เรื่องอะไรจะมาทำร้ายฉัน เฟรินว่า แล้วชะงัก หรือว่านาย เฟรินหันไปมองคนที่กำลังซ่อมคทา ขณะที่คิวคว้ามือหมับเข้าให้ที่ข้อแขนของคาโร แล้วเลือดสีแดงเข้มก็ค่อยๆซึมผ่านแขนเสื้อช้าๆ นายบาดเจ็บ คิวกล่าวก่อนจะปล่อยมือ แผลเล็กน้อย ครั้งนี้พวกมันทำพลาด อาจจะไม่ลงมืออีก คิวก็บาดเจ็บไปคนหนึ่งแล้ว ดังนั้นพวกเราต้องระวังตัวกันไว้ให้ดีหน่อย คาโรกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ เอานี่ คทาของนายซ่อมเสร็จแล้ว ใช้ระวังหน่อยก็แล้วกัน งั้น นายคิดยังไงกับนักดาบจากบารามอส เฟรินเปลี่ยนเรื่องขณะรับคทามาสำรวจ อาจจะมาติดกับคืนนี้ คาโรเปรย แต่ฉันกำลังสงสัยว่าสิ่งที่ลอบทำร้ายเราอยู่อาจไม่ใช่แค่นักดาบ ผู้ใช้เวทระดับ เอ นั่น คิวว่าขึ้นบ้าง เฟรินเริ่มหมุนคิ้ว ถ้าทางนักดาบและผู้ใช้เวทพากันแห่มาเอาชีวิตเราแล้วก็ คนที่น่าจะรู้เรื่องดีที่สุดน่าจะเป็น เฟรินกล่าวช้าๆ ก่อนที่ในตาของคนทั้งสามจะพากันหันไปมองผู้ต้องหาเป็นตาเดียว ข้าบอกท่านแล้วว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา โกโดมเอ่ยพร้อมกับก้มหน้าลงจิบนมในแก้วช้าๆ ไม่ธรรมดาก็พอเข้าใจอยู่หรอก แต่การตายฟรีนี้มันยังไงไม่รู้แฮะ ความลับอะไรนั่นยังไม่รู้สักอย่าง แต่ดันเกือบถูกฆ่าตายทั้งสองหน ฉันว่า เฟรินเปรยในตาสีน้ำตาลเริ่มฉายแววเจ้าเล่ห์ เจ้าตัวยกมือขึ้นลูบแผลเป็นใต้ตาซ้าย ก่อนจะสบกับตาเพื่อนอีกครั้ง แล้วชะโงกเข้าไปหาเจ้าตัวดีที่ทำทองไม่รู้ร้อน ความลับอะไรนั่น นายบอกฉันมาซะเลยดีกว่า โกโดมชะงักกึก เงยหน้าเล็กๆขึ้นมา มองในตาใหญ่ๆของคนพูด ในตาของโกมุส เริ่มมีความลังเลก่อนจะหลุบลง ไม่เป็นผลดีต่อท่านหรอก อย่ารู้เลย สถานการณ์ตอนนี้มันไม่เป็นผลดีอยู่แล้ว ถูกลอบฆ่าหัวซุกหัวซุนยังไง ถ้ารู้ความลับบ้าๆนั่น อาจจะพอยังตายตาหลับบ้าง หรือนายว่าไงคิว คาโร เฟรินยังต่อด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะ แต่ในตานั้นฉายประกายจริงจังไม่ได้ล้อเล่น ถ้าข้าไม่บอก โกมุสต่อรอง ไม่บอก เฟรินทวน ไม่มีเหตุผลจะไม่บอกนี่ ความลับของไฮคิงไม่ใช่ความลับของเอวิเดสซะหน่อย นอกเสียจากว่า ในตาโกมุสหลุบลงใต้แพรขนตายาวอีกครั้ง ถ้าเป็นความลับของเอวิเดสจะเกี่ยวกับเจ้าปีศาจแห่งความฝันที่มันเรียกตัวเองว่า มงกุฎแห่งใจอะไรนั่นหรือเปล่า คาโรเอ่ยทวนขึ้น ในตาของโกมุสเบิกกว้างขึ้นทันที พร้อมกับหันควับไปกับทางคนพูด ไอ้ท่าทางแบบนี้ ของเจ้าหมอนี่ขืนบอกว่าไม่เกี่ยวละพิลึก คิวพูดกลั้วหัวเราะ แต่ไม่เป็นไร คนเขาไม่อยากจะบอกไม่ต้องไปบังคับอะไรเขาได้ เอางี้แล้วกัน จับเจ้าหมอนี่ส่งไปให้เลโมทีสักก็หมดเรื่อง เลโมที โกดมทวนด้วยท่าทีตื่นตกใจ ท่านจะส่งข้าไปให้เลโมที ถ้านายยอมบอกความจริงแต่โดยดี ฉันอาจจะไม่ทำก็ได้ ว่าไง เฟรินว่าในตาของคนทั้งสามจ้องมองไปยังเจ้าตัวเล็ก เป็นตาเดียว เป็นเวลาที่ชวนน่าอึดอัดใจที่สุดสำหรับโกดมโคมุต ตกลงเจ้ากับมงกุฎนั่นเกี่ยวข้องอะไรกันแน่ คิวถาม ในตาเขาเริ่มส่อประกายประหลาด มงกุฎใจ โกโดมเริ่มตะกุกตะกัก เดี๋ยว เฟรินร้องขึ้น ขณะที่ความจำของเขาเริ่มจับอะไรลางๆก่อนจะโคล้งขึ้นมาในที่สุด ดาบแห่งกษัตริย์ คทาแห่งนักรบ แหวนแห่งปราชญ์ และมงกุฎแห่งใจ แล้วเขาก็หันไปมองทางคาโรก่อนจะเอ่ยช้าๆ มงกุฎแห่งใจใช่มงกุฎที่เอามาใช้ทดสอบพวกเราตอนเข้ามาเป็นนักเรียนหรือเปล่า เจ้าคนแคระ คิวไปเรียกตัวเจ้าตัวเล็กที่กำลังพยายามจะย่องหนี บอกมาซะดีๆว่านายรู้อะไรเกี่ยวกับมงกุฎแห่งใจนั่น บอกซะก่อนนะว่าอย่าคิดเล่นตุกติก ไม่ว่าเปล่า เอานิ้วคีบเจ้าตัวเล็กขึ้นมาห้อยต่องแต่ง โกโดมกลืนน้ำลายเฮือกก่อนจะตอบคำถาม ท่านอย่าไปยุ่งกับอาถรรพ์ของพวกนั้นเลย ข้าเตือนท่านด้วยความหวังดีนะ เชื่อข้าเถอะ ของอาถรรพ์คาโลทวน น่าสนใจ นายลองว่าซิมันอาถรรพ์ยังไง เฟรินซัก โกโดมเริ่มดิ้นไปมาในที่สุดก็หมดปัญญา เพราะถูกหนีบเอาไว้ด้วยมืออันแข็งแกร่งของคิว และในตาสามคู่ ในตาของโกโดมเริ่มส่อแวว คนปรงตก ก่อนจะถอนหายใจเฮือกแล้วพยักหน้า อ้าว ถ้าท่านอยากรู้จริงๆ ข้าจะเล่าเรื่องทั้งหมดที่ข้ารู้ให้ฟัง แต่ปล่อยข้าลงก่อน ปล่อยเสียที ข้าเวียนหัวจะแย่อยู่แล้ว ข้าไม่ชอบที่สูง คิมยิ้มกว้างก่อนจะแกว่งเจ้าคนแคระในมือของเขาอีกสองทีก่อนจะวางลงบนโต๊ะอย่างว่าง่าย โกดมโคมุตขยับท่าทีมาดมากของมันไปมาก่อนจะเหลียวมองพวกเด็กๆอย่างวางภูมิ แต่ก่อนที่ข้าจะเล่า พวกท่านเล่าเรื่องเกี่ยวกับเจ้าปีศาจแห่งความฝันนั้นให้ข้าฟังอย่างละเอียดเสียก่อน ข้าถึงจะบอกได้ว่าปีศาจที่ท่านว่ากับที่ข้ารู้จักมันตัวเดียวกันหรือเปล่า จากนั้นเฟรินก็รับอาสาเป็นคนเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟัง ซึ่งโกดมก็ฟังอย่างสงบ เมื่อฟังจบเขาก็พยักพเนิบ เป็นตัวเดียวกันจริงๆ คำตอบเรียบๆจากโกดมก่อนที่เขาจะสาธยายต่อไป บอกเสียก่อนนะว่าเรื่องที่ข้าจะเล่าให้ฟัง ฟังแล้วท่านต้องสัญญาว่าจะไม่แพร่งพรายความลับ แล้วก็ห้ามตัวเอาตัวเข้าไปส่ง ให้เลโมทีด้วย ข้าเกลียดตาแก่ซาดิสไร้สัจจะนั่น โกดมว่าด้วยท่าทีอวดดีดังเดิมของมัน เด็กหนุ่มสามคนหันมาสบตากันก่อนจะสะกดรอยยิ้มและพยักหน้ารับอย่างจริงจัง ตอนสมัยสงครามห้าร้อยปีก่อนโน้น อย่างที่คนเขาว่ากันตาแก่เจ้าเล่ห์เลโมที อาศัยตอนนายข้าเผลอ ขโมยเอาหัวใจ พลัง อำนาจ และปัญญาจากนายข้ามาครึ่งหนึ่ง มันเอาอำนาจใส่ไว้ในดาบศักดิ์สิทธิ์ เอาพลังใส่ไว้ในคทาปราชญ์ เอาปัญญาใส่ในแหวน แล้วก็เอาหัวใจปีศาจใส่ไว้ในมงกุฎ นั่นคือที่มาเบื้องต้นของดาบแห่งกษัตริย์ คทาแห่งนักรบ แหวนแห่งปราชญ์ และมงกุฎแห่งใจที่เป็นที่เลื่องลือ แต่ฟังจากที่พวกท่านพูด อำนาจตาแก่เลโมทีอาจจะเสื่อมลงทำให้หัวใจมารเริ่มออกอาละวาด มันคงจะควานหาคนที่จะมาเป็นนายมัน หรือไม่ก็คนที่จะให้กายสังขารกับมันออกไปอาละวาด อ่า อย่างนั้นเอง เฟรินพยักหน้าเนิบๆ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการลอบทำร้ายของพวกเราหรือเปล่า คิวเอ่ยขึ้นลอยๆ ก็เป็นได้ ถ้าใครบางคนตอบรับอำนาจกับหัวใจปีศาจ ก็อาจจะได้พลังมืดมาครอบครองบางส่วน โกดมชี้แจง งั้นศัตรูของเราตอนนี้ก็อาจเป็นใครก็ได้ในเอดินเบิร์กงั้นสิ ไอ้มงกุฎบ้านี่เล่นเข้าไปในความฝันของคนเกือบทุกคน แล้วใครจะตอบรับมันไปบ้างก็ไม่รู้ บ้าจริง เฟรินเริ่มหงุดหงิดกับบทสรุป ใช่ ตอนที่พวกท่านคงต้องระวังให้มาก โกดมว่าแล้วก้มลงจิบนมอย่างสบายใจมากขึ้น แล้วความลับของไฮคิงล่ะ คาโรเปรยขึ้นในที่สุด โกดมถึงกับสำลักนมคอกแคก นั่นสิ เกือบลืมไปแล้ว เฟรินว่า แล้วหันกลับไปทางโกดมที่เริ่มยิ้มเจื่อนๆ อย่าบอกนะว่าเจ้าเอาเรื่องมงกุฎปีศาจมาหลอกล่อให้พวกเราลืมเรื่องความลับ บอกมาซะดีๆ ไฮคิงมีความลับอะไรกันแน่ คิวเค้น โกดมกลืนน้ำลายเฮือกก่อนทำสีหน้าปั้นยาก และถอนหายใจอีกที พวกเจ้าอยากรู้นัก ข้าบอก ข้าบอก โกดมว่าแล้วกวักมือเรียกทุกคนให้รวมตัวกันเข้ามาก่อนจะกระซิบกระซาบเบาแสนเบา เวลาผ่านไปสักพัก ฮะ ไฮคิงมีหลานสาว เฟรินตะโกนเสียงดังลั่น คิวเริ่มยิ้มอย่างมีเลสไน ส่วนในตาของคาโลมีแววประหลาดใจฉายชัด อย่าตะโกนจะได้ไหม ท่านอยากจะป่าวประกาศให้คนรู้กันหมดหรือไง โกดมตะคอก แถมแอบเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ด้วย เฟรินเอ่ยขึ้นอย่างยากเย็น ก่อนดวงหน้าตื่นๆจะสงบ แล้วในตาเริ่มฉายประกาย เจ้าเล่ห์ แล้วเจ้าตัวก็ผิวปากอย่างถูกอกถูกใจ นี่ถ้าขโมยตัวหลานสาวไฮคิงไว้ได้ มันคงจะเรียกค่าไถ่ได้สักกี่ตังค์เนี่ย ว่าแล้วเจ้าตัวก็เริ่มนับนิ้วอย่างชอบใจ ก่อนหัวเราะอย่างชวนปวดหัว เรียกลมได้ลมเรียกฝนได้ฝนไม่รวยงานนี้จะรวยงานไหนละเนี่ย แล้วเจ้าตัวก็หัวเราะชอบใจ อย่างที่เรียกจะเอากับคิวและคาโรและโกดม ถึงกับจ้องมองด้วยความอึ้ง ก่อนที่เจ้าตัวจะรู้สึกตัวและรีบสงบลง ก่อนนึกด่าตัวเองในใจว่า ชักจะเหมือนใครบางคนมากไปซะแล้ว แต่แล้วเจ้าตัวก็ชะงักกึก หันไปมองคิวที่ในตาสีม่วงมีประกายบางอย่างชวนติดใจ แล้วสมองที่แสนฉลาดของเฟรินก็ทำงานอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันควับไปจ้องคิวอีกครั้ง ตอนนั้นฉันถามนายว่าเข้ามาทำอะไร นายไม่ตอบ นายอย่าบอกนะ เฟรินว่าและกลืนน้ำลายฝืด เป้าหมายของนายก็คือ หัวสวยๆของเจ้าหญิง หลานไฮคิงนั่น ในตาคู่สีม่วงฉายประกายท้าทาย แต่เจ้าตัวไม่ตอบอะไร ทิ้งให้เฟรินต้องปวดหัวคิด บอกซะก่อนนะ นายอย่ามาคิดแย่งเหยื่อเดียวกับฉันล่ะ เฟรินว่าในตาสีน้ำตาลเริ่มหรี่ลง แล้วหันขวับไปทางคาโร นายก็คิดอะไรอยู่เหมือนกัน ฉันรู้นะ นายเป็นแค่เจ้าชายตัวสำรอง ตัวสำรอง คาโรทวน แง้งล่ะ เจ้าชายตัวจริงปลอมตัวอยู่ มีแต่พวกตัวสำรองเท่านั้นที่มียศเป็นเจ้าชาย นึกว่าฉันไม่รู้หรือไง ไม่ต้องแกล้งโง่ เฟรินว่าตรงไปตรงมาอย่างคนที่ชักแผนการเข้าตา แล้วตัวเองก็ขยับรอยยิ้มเหมือนรู้ทันส่งไปให้ แต่ถ้านายได้แต่งงานกับเจ้าหญิงหลานไฮคิงนั่น ไม่แน่พระราชาแห่งคาโนวาลอาจจะเปลี่ยนใจให้นายเป็นคิงก็ได้ ว่าถึงตรงนี้เจ้าตัวก็หัวเราะอีก แต่บอกซะก่อนว่าอย่าริอาจมาแย่งเหยื่อรายเดียวกับฉัน ไม่งั้นนายจะเสียใจ แผนการนี้คาโรเปลย แทงใจดำนายใช่ไหมล่ะ เฟรินว่าตบโต๊ะแล้วยืนขึ้น ในตาค่อยๆหรี่เล็ก ฉันไม่เคยคิดมาก่อน จะว่าไปมันก็ไม่เลว อย่างน้อยถ้าช่วยเจ้าหญิงพ้นจากมือของนาย บารามอสก็ต้องติดหนี้บุญคุณคาโนวาล วันหน้าวันหลังทำอะไรมันก็สะดวกขึ้น คำกล่าวของคาโรทำเอาเฟรินถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่ง ปากหนอปาก นี่เขาชี้เหยื่อให้ราชสีห์หรือเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว ไอ้พ่อบ้ามันต้องรู้ข่าวเรื่องเจ้าหญิงหลานไฮคิงแน่ๆ ถึงได้คิดแผนจะมาขโมย แต่ป่านนี้มัวไปดำน้ำอยู่ที่ไหน ถึงไม่โผล่มาสักที ปัดโธ่ พึมพำในใจ กวาดตามองคู่แข่งอีกสองคนที่ทำท่าจะกลายเป็นเล็งเหยื่อรายเดียวกันแล้ว นึกอยากจะเป็นบ้า จะไปสู้มันอี